เอา
เอาคือบ่มีแมส
สบาย
ค่ะใส่แมสเอาบ่มีก็บ่เอาละแม่
สบาย บ่แม่นบ่ใส่ก็ได้ดอก
มันเป็นหยังดอก
สร้างเถอะแม่
อืมบ่บ่เอาก็ได้ดอก
ห้องบ่ได้อยู่ใกล้กัน
แม่น
อยู่เทิงรถพุ่นสิบ่อยาก
อืมบ่แม่นก็ได้ดอกเฮาอยู่ในถ้ำ
เอาคุยกันห่างกันอยู่บอกเขา
แต่อยู่ในถ้ำนี่ก็บ่แห้ง
เพิ่นเฮ้ยอันเยื่อนี่ก็ยังสิอันอันยังบอกได้สัมภาษณ์เขาอยู่
เอาละได้ไหม
หาแมสมาข่อยแหน่
คุณเป็นคนบ้านนี้
เออบ่บ่เอาก็ได้ดอกอ่ะหนึ่ง
บ่บ่รู้จักจ้ะ
อ่าหนึ่ง
สอง
จัง
สองสาม
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะแม่
ับคุณแม่ครับผม
ะ คุณแม่
ค่ะ ค่ะพาแฟนคลับมาตามแนวทางน้ำแม่แล้วก็พูดคุยเรียงเรียนเนาะหาน้ำแม่เนาะค่ะก็คือว่าแม่โศกมานทุกงวดค่ะแม่
จ้าคันเอามาเฮ็ดงวดใดก็หมานอยู่เอาเงินล่อหามาเฮ็ด
เหรียญล่อหานี่ใหญ่บ่ครับคุณแม่ผมก็บ่
เหรียญ
มันก็
เคยเห็น
ก็ธรรมดาก็ส่ำเหรียญเหรียญสิบบ้านเฮานี่เนาะ
ครับ ส่ำเหรียญสิบบ้าน
อ๋อ
จ้าแต่มันเป็นพศสองสองสี่สี่ศูนย์บ่ฮะสองสี่สี่ศูนย์ค่ะ
เรา ครับ
อ๋อค่ะ
เป็นเหรียญล่อหานาคสามสากนาคสามเศียร
นะคะ
สร้างสร้าง
สร้างสามเศียรแล้วก็มีมันสิมีผ้าปกจ้ะเขาเจ้าซื้อกันเหรียญละล้าน
สร้าง
ครับ
โอ
แม่พ่อจะโชว์เลย
เหรียญละล้าน้
บ่ได้เอามานำ
เหรียญ
อ๋อค่ะ
เอามาเอามาแต่มื้อเฮ็ด
เหรียญนี่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษพุ่นบ่
จ้ามันเป็นเหรียญอีเมตู้
ครับ
อืมเป็นแค่แม่ตู้
จ้าแต่มีเมตู้อีเมตู้อีหลีพุ่นล่ะ
มีตู้มีตู้มีตู้
แต่กี้อันนั้นเขาเจ้าอันมีเงินห้างมีเงินขจรคำมีหลายอย่างแต่
อืม
อืม
กี้เขาเจ้ามีเป็นหีบพุ่นล่ะเงินสตางค์แดงสตางค์เดือนเขาเจ้าก็มีหลาย
อืม
อืม
ตกทอดกันมาให้ลูกหลานมาพ่อแม่ก็ให้ตอด
สืบทอดกันมา
สืบทอดมา
มาเริ่มเริ่มแรกนี่ที่ได้เหรียญมานี่คิดจั่งใดจั่งคิดว่าจะเอามาเฮ็ดเลขครับ
อัน
<coughs> ความรู้สึกตอน
แต่กี้พ่อเพิ่นเอาไปเฮ็ดแต่กี้พ่อเพิ่นเฮ็ดงานอยู่เทศบาลอุดรเพิ่นเป็นหัวหน้าเพิ่นเคยเอาเหรียญลอหาไปเฮ็ด
ค่ะ ค่ะ
ไปเฮ็ดนำอันปู่บ้านเมา
ค่ะ
เราเราก็เคยถูกเราเอาขี้เกียจสองหารไปเฮ็ดเราก็เคยถูก
อ๋อค่ะ
เคยเคยเห็นเพิ่นเอาไปเฮ็ดอีพ่อก็เลยว่าเอาเอาเหรียญลอหาน่ะไปเฮ็ดอิหยังก็สู้ลอหาบ่ได้ว่าซั่นเลาว่าน่ะ
อืมคือคือ
ครับ
อืม
ได้โศกได้มาตลอดเนาะแม่เนาะค่ะไปเฮ็ด
แม่นแต่กี้อั่นแต่สมัยพ่อเนี่ยเราออกไปเฮ็ดบัดนี้เลขออกอันเลขออกไปให้ปู่บ้านเมาเฮ็ดให้บัดนี้มันก็ออกสามตัวโลด
ครับ
ค่ะ
เพิ่นว่าอั่นงวดออกแปดแปดได้โดนแล้วล่ะมันก็ออกโลดออกทั้งล่างทั้งบน
ครับ
อืมค่ะ
เพิ่นว่าเอาเลขอันลอหาไปเฮ็ดอีพ่อเลาบอก
ค่ะ
ครับเฮ็ดแล้วแล้วเสร็จพิธีเพิ่นมาเข้าฝันบ่หรือเห็นเป็นโตอยู่ตรงนั้นครับผม
เลา ก็เฮ็ดน้ำตาเทียนนี่ล่ะ
โอ้เห็นน้ำตาเทียนนี่
อืม
จ้า
เอาเอามาเป็นโตเลย
แม่นงวดอันก็มีแต่อันว่าเอามาให้อาจารย์เลาสวด
ครับ
สวดนี่คันผู้อยู่ในศีลกินในธรรมแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
มันก็สิคิ้วบ่
อื
ครับ
ขึ้นบ่ลง
อ๋อ
มบ่คือบ่ลงคือเป๊ะๆเลยเนาะแม่เนาะ
แม่น
อืม
บัดนี้อีกอย่างหนึ่งลอหานี่เพิ่นก็บ่ตั๋วเรา แล้วก็อยู่นำที่พร้อมเฮาก็ว่าขอที่เจ้าฐานบ่ว่าเฮามาเฮาสิมาสวดเอาโลดเด้
ค่ะ
ครับ
เฮาก็มาปฏิบัติธรรมแล้วก็มาสวดเพิ่นก็สิพาสวดมนต์เย็นเฮ็ดว่าอิหยังยามมื้อคืนแม่นบ่แล้วเฮาก็มาอันอันเฮ็ดสวดมนต์ให้เจ้ากรรมนายเวรเฮามาขอเพิ่นนะเฮามาเพิ่นพาแม่แผ่เมตตาสวดมนต์ยามมื้อแลงมาได้ตื่นยามมื้อเช้ามายามมื้อสวยมาเพิ่นก็พาเฮาเอา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มื้อเพิ่นไปหามื้อดีพร้อมจังมื้อค่ำหนึ่งออกใหม่ค่ำหนึ่งจังซี้เห็นบ่ส่วนมากเขาเจ้าสิเฮ็ดแต่คะขึ้นหนึ่งค่ำแล้วก็วันพระ
อืม
จังซี้นะ
ค่ะ
คุณคุณแม่มีจักเหรียญครับ
ก็มีหลายเหรียญอยู่
หลายเหรียญ
ก็มีหกเจ็ดเหรียญ
ครับ
คันคันเหรียญไรมันเศร้าสวดได้จังซี้เฮาก็เปลี่ยนเอาเหรียญใหม่
ครับ
เหรียญนี้มันเข้าตารางบ่เฮาก็เอาเหรียญนี้ไว้เฮาก็เขียนไว้ว่าเข้าล่าง
อืม
ครับ
เฮาก็เขียนใส่ซองไว้ว่าเหรียญนี้เข้าบนเข้าบนล่างคือจังงวดบางทีวงหนึ่งแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
สวดพระอาจารย์เราสวดออกมาแม่นบ่มันสิได้เก้าหลายๆตัวแม่นบ่
ค่ะ
บัดนี้แม่นี่ก็เลยจับเลขเก้าออกว่ามันเก้าคือหลายแท้ว่าซั่นก็เลยจับออกมาเก้าหนึ่งมันเป็นเก้างามอะนะ
ค่ะ
หนึ่งมันก็เป็นหนึ่งไทย
ค่ะ
อืม
บัดนี้เลขแปดนี่มันบ่ได้เป็นเลขแปดเด้มันเป็นปอป่า
ครับ
อ๋อเออแม่นอยู่มันมีปอปลานำ
มันเป็นปอป่า ไปเบิ่งในคลิปก็รู้จัก
แม่นแม่นค่ะแม่น
ค่ะ
ไปเบิ่งในปอป่ามันก็สิเป็นเลขห้ามันก็เป็นเลขห้างามงาม
ครับ
ค่ะ ก็คือในงวดที่ผ่านมาเขาก็ได้เนาะแม่เนาะเขาตรงๆ
จ้ะก็ได้ค่ะ
หนึ่งเก่าเนาะ
เขาเขาพิธีนี่เอาเทละเหรียญบ่ครับหรือหรือสองเหรียญสามเหรียญ
บ่เอาทีละเหรียญ
เทละเหรียญ
จ้ะ
เหรียญเหรียญ
อืม
คันเฮาเอาเฮาเอาหลายอันนี้มันมันสิสับสนว่า
หนึ่ง
ค่ะ
อีหยังบอกเฮาจังซี้นะ
ค่ะ
โอ้คันมีหลายจังซั่นก็เหรียญละล้านนี่รวยเดะเนาะ
เขาเจ้าบ่ขายดอก
อืม
<laughs> เพราะว่าบรรพบุรุษก็ให้มาผู้ละเหรียญอันนี้เพิ่นก็มาให้มาล่างแม่มา
ครับ ครับ
แม่ก็เสียแล้วเพิ่นก็ตกทอดมาจังซี้นะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
เอาผ้าเอาหยังก็เคยไปเฮ็ดหลายแล้วเสียผูกคอตอกคอตายก็บ่คิ้วบ่คิ้วคือรอหา
ครับ
อืม
อืม
รอหานี่ว่าแต่ได้รอหาของแท้มานี่เอามาเฮ็ดเลย
ครับ
ค่ะ
อืม
เพิ่นสิให้จักงวดค่ะที่เคยเฮ็ดมา
เฮาก็เอาจนกว่าว่ามันสิเซาถือเพิ่นอาจารย์
เหรียญหนึ่งจะหกงวด
เราอั่น
แค่นั้น
อืม
อาจารย์เราบ่กำหนดว่าแต่มันถือเฮาก็เอาเรื่อยๆ
อืมเหรียญหนึ่งหกงวดว่าซั่น
ค่ะ
เอาเอาเรื่อยๆเนาะ
จ้ะ
ก็คือเอาไปเรื่อยๆ
แม่น
ปกติที่แม่ถือซุงวดนี่แม่ถือเป็นเลขสูตรคำนวณเจ้าของบ่หรือว่าเลขเหรียญอย่างเดียว
บ่ถ้าเอาเงินอย่างเดียวเพราะว่าเอาเงินมาสวดเราต้องเสีย
อ๋อ
เอาเหรียญมาสวด
ในมั่งของเรา
อ๋อ คือแม่สวดเอา
แม่น
เหรียญประจำ
แม่น
ทุกงวด
มาในว่างวดที่ผ่านมานี่เว้าสู่ฟังนี่เป็นจั่งใดพิธีในงานพิธีนี่พอจำได้บ่เว้าคร่าวๆสู่ฟังหน่อยครับ
งานพิธีติก็มาสวดมนต์อยู่นำเพิ่นมื้อหนึ่ง
ครับ ครับ
ก็เฮาเฮามาเอามื้อใดวันพฤหัสบ่ฮึ
รหัส
วันพฤหัสจ้ะวันพฤหัสวันพฤหัสเป็นวันครูอาจารย์เราว่าเออมื้ออื่นค่อยเฮ็ดเพราะว่ามันเป็นวันครูมื้อนี้ฟ้าวปานใดก็บ่เฮ็ดให้หั้นนะ
อืม อืม
เพิ่นก็เป็นวันครูวันพฤหัสเพิ่นก็เลยเฮ็ดให้
เพิ่นเฮ็ดตอนจักโมงค่ะตอนนี้
เอ้า YouTube มาสายหลายคือหยังนี่เนาะ
ก็ประมาณ ตอนมื้อแลงยามมื้อแลงทำวัตรแล้วก็เฮ็ดโลด
ประมาณ
อืม
อืม
ต้องทำวัตรก่อนค่อยเฮ็ดได้
อ๋อ
สวดมนต์แลงค่อยเฮ็ดได้
เพิ่นเฮ็ดอืม
มีฤกษ์มียามอยู่เนาะค่ะ
อืม
ก็แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดให้เพิ่นว่ายามใดเราก็เอายามนั้นล่ะเราก็ไปขู่เพิ่นบ่ได้ล่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> เราก็เว้าความเพิ่นเป็นครูบาอาจารย์เนาะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นพาเอายามใดเราก็เอายามนั้นล่ะ
แต่งวดนี้คุณแม่ก็มั่นใจเลขเหรียญนี่แหล้วเนาะค่ะ
จ้าเพราะว่าคันเอาเลี้ยงมาสวดมันมันเข้าซุงวด
ครับ
อืม
งวดอันแปดหกเจ็ดมันมันสิได้เลขสี่ตัวมันสิได้แปดได้หกได้เจ็ดแล้วก็ได้เก้า
ค่ะ
บัดนี้แม่ก็เลยจับเลขเก้าออก
อืม
ก็เลยเอาแต่แปดหกเจ็ดไว้
โอ้ได้สามตัว
ครับ
บัดนี้ยามคืนมาก็มานอนนอนฝันว่าคนมาบอก
ค่ะ
คนมาฮ้องบอกว่าแปดหกเจ็ด
ค่ะ
ว่าซั่นมันก็เลยออกเลย
ครับมาไปห้องบอกอีกแสดงว่าภพภูมิหรือว่าเหรียญบารมีเนาะ
แม่น สิแม่นเหรียญนี่ล่ะ
ไปบอกในความฝันอีก
แปดหกเจ็ด
บัดนี้ งวดนั้นตรงเตียงเราก็ฝันว่าอั่น
ตรงเต็ง
อืม
เราฝันว่าอั่นพ่อสวดเหรียญแล้วยามคืนมาเราฝันพระอาจารย์นี่พระอาจารย์นี่ตัวแดงจึ่งครึ่งว่าซั่นพระอาจารย์ก็เกิดพศสิบเก้าแม่นบ่
อ
อื
ี
ม
บัดนี้อั่นเราก็มาฝันว่าเลขเลขเหรียญนี่ อันเอามาทาแป้งน่ะถูกแล้วเด้อว่าซั่น
อืม
บัดนี้
ค่ะ
แม่น
ปู่นาคเราก็มาเราก็มาเข้าซั่นเข้า
ครับ
อืม
ปู่ฤาษีน่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มาว่าอั่นเลขเข้าแล้วเลขเข้าแล้วว่าซั่น
อืม
ครับ
โอ้ยเนาะ
ในงวดที่ผ่านมา
บาดนี้เลขแปดห้าพอออก YouTube ไปมันซื้อบ่ได้มันซื้อได้แต่สิบเก้า
ดังคักเลยค่ะ
ค่ะ
ซื้อได้เขาก็มาคืนจังซี้นะ
ค่ะแต่เฮาก็มาสิบเก้าอยู่เนาะแม่เนาะ
จ้าเฮาก็มาสิเว้าพื้นหมานหมานซุงวดน่ะว่าแต่ได้เงินมาเฮ็ด
ครับผม
อืมคือว่าแม่หมานซุงวดเขาจะได้เงินเหรียญมา
ค่ะ
แม่น
เฮ็ดเนาะแม่เนาะ
มั่นใจแล้วเนาะ
จ้า
งวดนี้ก็มั่นใจบ่แม่
ครับผม
จ้า
โอ้
ก็มั่นใจก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
คุณแม่เขียนให้
โอ้ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
กัน ฝันว่าได้กำไล
โอ้ฝันดี
ครับ
ฝันว่าเอากำไลอั่นเขาเจ้าบอกว่าอั่นคือเสียงเสียงปู่นี่ล่ะเฒ่าๆเสียงสั่นๆว่าเอาแม่เอาแม่กำไลกำไลว่าจั่งซี้ล่ะ
อืม
ค่ะ
คือกำไลทองกำไลเงินเหลี่ยมยาบๆอยู่น่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้จักอันค่ะกำไรได้หลายบ่
โอ้
ได้หลาย
ค่ะ
อืม
เขาเจ้าใส่หีบใส่เกียนมาให้อยู่
ใส่หีบใส่เกวียนมาเลยบ่คะ
ค่ะ
แม่น
ป๊าดบ่ธรรมดาเด้อค่ะ
อืม
อืม
แล้วแล้วแม่ได้ลอตเตอรี่ได้ตัวใดคะแม่
เออ ขอซุ่มแหน่ได้บ่คะแม่
ขอชมขอเบิ่งเลยแม่
เฮ้ย
<laughs> ขอ
อันบ่ซื้อหลายตัวได้ก็ซื้อเลขเหรียญนั่นล่ะ
โอ้แม่นบ่แม่พ่อ
ขอคุณแม่มั่นใจ
เหรียญไปเข้าฝัน
พ่อ
เลขเหรียญเนาะค่ะ
บ่ครับผม
อัน
คือได้ว่าได้จากเหรียญครับผม
อันก่อนสิมาเฮ็ดเหรียญนี่เตี่ย
ค่ะ
ก็ก็ฝันว่าเขาเจ้าตายตายเบิดเรือนว่าซั่น
อื
โอ
เขาเจ้าตาย้เบิดเรือนเบิดซานก็เลยไปเบิ่งเขาเจ้าก็เลยไปเบิ่งเลขที่บ้านเขาเจ้า
ม ค่ะ
เรือนคนนำบ้านนั่นเนาะค่ะ
ค่ะ
แม่น
อืม
เนี่ย
ค่ะยกขึ้นแล้วแม่ยก
ตัวนี้ล่ะ
ก่อนที่จะมาเฮ็ดเหรียญงวดนี้แม่นบ่ค่ะ
ค่ะ โอ้
จ้า
เจ็ดสี่หนึ่งสองเจ็ดหนึ่ง
อืมแคปหน้าจอไว้พ่อแม่พี่น้อง
โอ้สองเจ็ดหนึ่งนะคะเนาะ
ครับ
จ้า
สองเจ็ดหนึ่ง
นี่ล่ะก็ซื้อสามใบ
ที่ว่าได้จากเหรียญนี่สองเจ็ดหนึ่งนี่เมืองหม่องใดครับผม
อันก็เบิ่งจากน้ำตาเทียน
หันมาทางผีเนี่ยบ่เห็น
น้ำตาเทียนนี่
หันมาเนี่ยค่ะเจ็ดสี่หนึ่ง
เอาแสดงว่าน้ำตาเทียนนี่เฮ็ดแล้วแม่นบ่นี่
เจ็ดสี่หนึ่งสองเจ็ดหนึ่ง
จ้าเฮ็ดแล้วแต่เพิ่นบ่ทันได้ลงคลิปพระอาจารย์เพิ่นบ่ทันได้ลงคลิป
เจ็ดสี่หนึ่งสองเจ็ดหนึ่งค่ะพี่น้อง
ที่
ไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยม
เพิ่นให้พวกเงินเนี่ยซื้อซะก่อน
อืมไม่เดี่ยง นี่ได้เฮามันมันสะท้อนเนาะ
โอ
โอ้ครับผม
้
อืม
จะให้เจ้าของเงินซื้อซะก่อนเพราะว่างวดก่อนหั่นน่ะ เพราะว่าอันนั้น เด็กน้อยอยู่บ้านลูกสาวอยู่อเมริกามันออกค่าเหรียญให้
ครับ
อ๋อค่ะ
อ๋อ
ออกค่าเหรียญให้สองพัน
ค่ะมาเฮ็ด
ค่ะ
ค่าน้ำมันจ้ะ
พิธีนี่เนาะค่ะ อืม
เจ็ดสี่หนึ่งสองเจ็ดหนึ่ง
อันนี้ จ้ะ เขาเขาเลยซื้อบ่ได้
สองเจ็ดหนึ่งเนาะแม่เนาะ
เขาซื้อแปดห้าบ่ได้
ในน้ำตาเทียนนี่ เห็นเห็นเลขจักตัวครับผมเห็นสามตัว
มันเห็นมันเห็นหกตัวเลยเด้บ่ได้ตีได้หยัง
อืมเห็นหกตัว
หกตัวเลย
แม่น
อันนี้คือซื้อได้หกตัวเลยบ่ครับ
อันไปหาหกตัวมันบ่ได้
หกตัวมันมีหยังแหน่เว้าสู่ฟังได้บ่
อันเพิ่นเฮ็ดมาที่แรกเพิ่นสิได้ ได้เกต เออเอามา
เออเดี๋ยวแม่เขียนให้
ที่แรก
แม่นครับผม
ที่แรกพระอาจารย์เฮ็ดเฮ็ดออกมานี่ เพิ่นสิหยอดน้ำตาเทียนออกมาเพิ่น จื้อได้อยู่เพิ่นสิได้เกตออกมาก่อนแม่นบ่
ค่ะ
เกตออกมาก่อนแล้วก็ แล้วก็แล้วก็สองบ่หึ แล้วก็สอง
มันหยดออกมาจั่งซี้เลยบ่คะ
สองจ้า แม่นขนาดไปเบิ่งเอาก็ได้ไปถ่ายก็ได้
โอ้ยขนลุกเนาะ
จ้าแล้วมันก็เป็นเลขหนึ่ง
หนึ่งไทย
ค่ะ
หนึ่งไทย
จ้ามันเป็นหนึ่งไทยเฮาจับทางนี้มันเป็นหก
โอ
บาดนี้ตัวที่สามนี่เพิ่นได้
้
เพิ่นได้ศูนย์ เพิ่นตัวที่สี่เพิ่นได้ศูนย์บาดนี้เพิ่นได้ห้า บาดนี้เลขหกมันเป็นจังซี่ล่ะ มันเป็นจังซี่ล่ะไปเบิ่งเอาอยู่ในน้ำตาเทียนก็ได้
ค่ะ
อืม
บาดนี้อั่น เทียกรเพิ่นก็ได้ออกมามันหลายตัว บาดนี้เทียกรเพิ่นได้ออกมามันเป็น มันเป็นอีหยังนอกรนอบาดมันเป็นเก้ามันเป็นเก้าหลายๆตัวเนาะ
เกาหลายๆตัว
มันเป็นเก้าหลายหลายตัวมันเป็นเก้าหลายๆตัวบาดนี้มันเลยเป็นเลขหนึ่งไทย เป็นเป็นเลขหนึ่งไทยบาดนี้ บาดนี้ ก็สิได้แปดห้านะมันเป็นเป็นปอปลา แล้วมันก็เป็นเลขห้า บาดนี้พระอาจารย์เพิ่นก็เลยว่าแปดห้ามันบ่งาม
เออ แม่ก็ฉลาดตีเนาะค่ะ
ปอป่ามันเป็นแนวอื่นบ่ได้มันเป็นแปดได้อย่างเดียว
อืม
อืม
เห็นอยู่ค่ะในคลิปแต่ว่าบ่คิดเป็นเลขแปดแหมเอ้าปอปลามาแต่ไสว่าซั่น
ปอปลากับแปด บาดนี้พระอาจารย์แล้วเลยว่า
ปลาปลาก็เป็นแปด
อืม
แปดหามันบ่งามเลยเอาหาแปดซะว่าซั่นล่างเอาหาแปดเด้อว่าซั่นละว่า
อื
โอ
ครับ
ม้
ล่างแล้วเลยหาแปดเลย
เนาะ
ครับ
มาเขียนใส่หน่วยกล้วย
ค่ะ อ๋
โอ
ครับผม
อ
้
ก็
เลยเลยเอาธูปเขียนใส่หน่วยกล้วยห้าแปด
แม่นแม่นบ่เราบ่ได้กลับเลยเด้เราบ่เขียนหาแปด
ตรงตรงๆครับพี่น้อง
บาดนี้ เลขเก้ามันหลายแม่นบ่ ข้อยก็เลยจับเลขเก้าทิ่มตัวหนึ่ง เพิ่นก็เลยเอาอัน ข้อยนี่ล่ะเป็นคนจับข้อยก็เลยจับเอาเก้าหนึ่ง เอาเก้าหนึ่งซะว่าซั่นข้อยว่านี่มันเป็นตัวใด
อืม
เลขเงินเฮ็ดออกมานี่เลขหนึ่งนี่มันมันสิบ่เป็นเลขหกคันเลขหกมันสิเป็นเป็นจังซี่ขอดเดียวคันเลขหนึ่งมันสิเป็นเกี้ยวเกี้ยวงามๆ
ค่ะเป็นเลขหนึ่งไทยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
แม่น
ค่ะ
บัดนี้อั่นเอาเลขอันเงินให้เบิ่ง
ค่ะ
ตอนมือเพิ่นเฮ็ดโอ้ยพระอาจารย์เลาสิปล่อยอยู่
ค่ะ
ปล่อยกวนเพิ่นเด้อสิเต็มเด้อ
เออแม่นอยู่ดอก
เจ้าของท่านใดๆเด้อแม่เอ้ย
เนี่ย
เฮาสิได้ลงซื้อวังตามหมอบ่ดิเนี่ย
ตอนอันตอนอัน
ตอนเฮ็ดมือแรกนะคะ
จ้าตอนเฮ็ดมือแรกแม่ตีจังซี่
ครับ
วันนี้ มันนี่กลับตีจังซี่ เห็นบ่
บ่เห็นหรอกแม่ แตะหน้าจอกันนะ
ค่ะ
มันมันมืด
พุ่นพุ่นพุ่นไปเห็นคักข้างหลังพุ่น
เฮาก็ไปถ่ายเอาเลขเอา
ค่ะเขาบ่เป็นหยังก็ได้เดี๋ยวก็ไปถ่ายเอาแล้วแม่เนาะ
ค่ะ
แม่น
ที่มันชัดแต่ว่าบัดนี้แม่มักตัวใดคะแม่
แม่ก็มักจังซี่เพราะว่าแม่
เอาให้แม่เขียนให้เนี่ยค่ะ ตัวที่แม่มัก
แม่
แม่ว่าแม่ที่ซื้อนี่นะคะ
แม่ก่อนสิมาคันนั้น
ค่ะ
แม่ก่อนสิมาเฮ็ดสิบเก้าก็ฝันว่าได้สิบเก้าเนาะ
อ๋อในก่อนที่ผ่านมา
โอ้ก่อนที่จะมาเฮ็ดงวดนี้ก็ฝัน
แม่นก่อนสิมาเฮ็ดเงินหั่นน่ะ
งวด
บัดนี้
อธิษฐานว่าเงินเอ้ยคันเสียนอีแม่เอ้ยคันลูกสิไปเฮ็ดเงินหั่นน่ะ
นี้ก็ฝันคือเก่าบ่ค่ะ
อันให้ลูกโชคลูกหมานให้ลูกฝันตรงกันกันสิไปเฮ็ดเงินเด้อว่าซั่น งวดก่อนก็ได้สิบเก้ามาแม่นบ่มาเฮ็ดเลขก็เลยได้สิบเก้า
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้งวดนี้ฝันว่าเขาเจ้าตาย
อืม
เลขที่เลขที่บ้านเขาเจ้ามันเป็นตัวนี้ มันเป็นตัวนี้ เลขที่บ้านเขาเจ้า
ตายหมดเฮือน
ครับ
สองหนึ่งเจ็ด
ตายเบิดเฮียนทั้งผัวทั้งเมียทั้งลูกทั้ง
ฝันก่อนที่จะมาเฮ็ดเหรียญรอหางวดนี้
แม่นบ้านนี้มาเฮ็ดเลขมันก็เลยได้ตัวนี้ บ้านนี้ก็เลยตีจังซี่
อืม
แม่มากนะ
แม่มักสองเจ็ดหนึ่งนี่ล่ะเนาะ
แม่ซื้อ แม่น
อ๋อ
บ้านนี้อัน เลขพระอาจารย์เพิ่นสวดน้ำมนต์กับสวดเงินเพิ่นตรงกัน เนี่ย มันตัวนี้มันเป็นหกก็ได้มันเป็นหนึ่งก็ได้เป็นหนึ่งไข่ก็ได้
ค่ะ
เขาตีเอา
อืมก็เรียกว่าเป็นศูนย์ห้าหกศูนย์ห้าหนึ่ง
แม่นหกกับหนึ่งมันตัวเดียวกัน
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าเลขเงินนี่คันคันเป็นเลขหนึ่งมันก็สิหนึ่งไทยโลด
ค่ะ
คันเป็นเลขหกมันก็สิหกขวดขวดหน่อยๆเด้ก็เป็นหก
ค่ะ
ค่ะ
คันเป็นขวดในในนี่
คือหนึ่ง
คือคือแม่เคยเอาเงินมานะ เลขเงินมันสิเป็นจังซั่น
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเอาเอาเงินมาตลอดจังซี่นะเลขเงินเนี่ยผู้เฒ่าผู้เฒ่าเขาเจ้าแต่เก่าแต่แก่เขาเจ้าสิเขียนเลขไทย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ปน คือจังปอป่ามันนี่เพิ่นเขียนเลขแปดบ่เป็นแม่นบ่
อ
เพิ่นก็เขีย
อืม
ืม
นปอป่า
โอ้โอ
อืม
้
เพราะว่าเลขเงินเพิ่นเป็นอันอันสมัยเก่าเพิ่นจะเป็นจังซั่น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
คันคันตัวใดมันบ่งามตัวใดบ่นี่คันมันเป็นเลขอันนี้มันเป็นตัวงามเบิดทั้งหกตัว
ค่ะ
เป็นตัวงามทั้งหกตัวแล้วมันเลยบ่ได้ตียากเฮาก็ซับเอาในนี่ล่ะ
อืม งวดที่แล้ว ค่ะงวดที่แล้วแปดยังเป็นปอปลาเนาะค่ะ
แม่นปอปลาเนี่ยมันเป็นจังซี่ล่ะเทียก่อนมันเป็น เก้ามันก็เป็นเก้า มันเป็นเก้าอาราบิกเลยเด้
แม่นแม่นแม่นเห็นอยู่ค่ะหมดก่อน
แม่นมันเป็นเก้าบัดข้อยก็เลยจับว่าเอ้อ
ไปสามารถยอดไปเบิ่งคลิปได้
ตัวนี้มันงามกว่าหมู่เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าแม่นบ่ล่ะ บัดนี้ตัวล่างนี่บ่ได้แปลยากเพราะว่ามันเป็นแปดห้าอยู่แล้ว มันเป็นปอปามันก็เป็นแปดห้ามันก็หางาม
ครับ
แปลบ่ได้ว่ะ
อยู่แล้ว
ครับผม
บ่มีโซ่แปลบ่เป็นเนาะค่ะคุณ
บ่ข้อยเคยเอาเงินมา
ครับ
บ่เจ้า
เงินเงินโลหามันต้องเป็นจั่งซั้น
อืม
เลขเกตมันก็สิเป็นเลขเกต
ผู้เพิ่นเจ้าของเงินเพิ่นแปลได้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง
แม่น บัดนี้ YouTube เพิ่นเลยว่าเอ้าเจ้าของเงินน่ะมักตัวใดมาจับว่าซั่นข้อยก็จับถูกเปาะทั้งล่างทั้งบนโลด
อื
ครับ
มได้หมาทั้งล่างทั้งบนเลยเนาะ
แม่น
มาในลอตเตอรี่สองเจ็ดหนึ่งนี่มันเป็นเลขบนเนาะอันล่างนี่มักตัวใดเขียนให้แหน่
ล่างนี่เตี้ย
ครับ
พระอาจารย์เพิ่นว่ามันเป็นหาหนึ่งว่าซั่น
ห้าหนึ่ง
แม่น
ครับอืมครับ
อืมหนึ่งหาหาหนึ่งนี่ล่ะ
หนึ่งห้าหาหนึ่ง
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดขันน้ำมนต์ก็ได้ศูนย์ศูนย์หนึ่งหาศูนย์หาหนึ่ง
ขอกระดาษ
อ๋อก็ตัวเดียวกัน
ใบดิ
แม่นหั้นเด้อยู่หั้นเด้งามคือหยัง
อืม กระดาษ ขันน้ำมนต์รอบแรกเนาะค่ะก่อน
พระอาจารย์ขอกระดาษจักใบได้ไหมครับ
ขันน้ำมนต์รอบแรกก่อนที่จะเอาเหรียญมาหามาเฮ็ดจะได้ตัวนี้
แม่นพระอาจารย์เลาสิลงในอันอันยูอันกลุ่มเลาอยู่
ขอกระดาษเดี๋ยวจะลงใน ลงในกลุ่มแล้วตอนนี้นะลงไปแล้วในกลุ่มสาธุสาธุกันเยอะเลย
อืมสาธุให้มาก
ตัวนี้แหละ
เพราะว่างวดก่อนมันก็บ่ได้ยากมันได้เก้าหนึ่งมันก็ได้เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าโลด
ค่ะแม่เนาะ งวดก่อนเห็นชัดปานหยังค่ะ
แม่นเจ้าเห็นบ่ก็เสียงข้อยนี่ล่ะข้อยเป็นคนจับน่ะ
ครับ
เพิ่นว่าเจ้าของเงินมาจับเอาเด้อว่าซั่น
ค่ะ
งวดก่อน
ฟ้านี่เด้อค่ะเจ้าของเงิน
งวดห้าเก้าข้อยก็เป็นคนจับ
อืม
เจ้าของเหรียญล่อหาเด้อค่ะนี่
อืม อ่าสรุปว่าอันบนนี้แม่มักสอง
งวดนี้จักสิเก็บถึงบ่จับถูก
สองเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
จ้าแม่ก็มักจั่งซี้ล่ะสองหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งนี่ล่ะ
มักสองเจ็ดหนึ่ง ค่ะ ค่ะสองเจ็ดหนึ่งแล้วก็ล่างมักหาหนึ่งเนาะ
ครับผม
อืม
ค่ะเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะคะเนาะ
ครับผม
สองเจ็ดหนึ่งกับห้าหนึ่งนะคะเนาะแคปหน้าจอเด้อค่ะ
แต่ตัวนี้มันเป็นหกกับหนึ่งก็ได้เด้เนี่ย
อ๋อแม่นบ่คะแม่
หันขึ้นมาจั่งซี้มันสิเป็นหกเด้
อ๋อมันขอดหัวหน่อยเนาะ
คือคือคืองวดก่อนหันมันสิเป็นเลขแปดไทยเห็นบ่ มันสิเป็นเลขแปดไทยจั่งซี้
ค่ะ
แปดแปดขึ้นมาจั่งซี้ หกมันก็สิเป็น มันสิเป็นขอดหลายๆหกมันสิเป็นจั่งซี้
แม่หนู
ขอดโค้ง
หันหาพี่เนี่ย
มันก็สิเป็นโค้งๆจั่งซี้มันก็เลยว่าเอ้อ เป็นหนึ่งก็ได้เป็นหกก็ได้ข้อยก็เลยจับเป็นหก
ๆอืม
เกตนี่มันเป็นเกตอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เกตนี่เฮ็ดออกมายามใดมันสิเป็นแต่จั่งซี้
โอ
มันสิ้บ่ขีดจั่งซี้เด้มันสิเป็นจั่งซี้เราบ่ต้องไปตียากมันก็คือเลขเกต
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอา
เที่ยออกแปดหกเกตก็แปดหกเกตโลด
ค่ะ
เราสวดได้แค่สี่ตัวสวดไปเท่าใดก็สวดบ่ได้
โอ
ค่ะ
้
บัดนี้ข้อยก็เลยจับ เลขเลขเก้าตัวนั้นเนาะมันบ่งามก็เลยจับถิ่มมันเลยเหลือแปดหกเกต
โอ
ค่ะ
จักแม่นหยังจับใส่ดอกมันก็เลยได้สามตัว
้
ค่ะ เอาค่ะขอขอบคุณขอบคุณแม่นะคะเนาะที่
ครับผมครับ
จ้า
แบ่งปันแนวทางแฟนคลับทางช่อง
ครับขอบคุณ
จ้าสวัสดี
นะคะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เบิ่งงวดนี้